เขมรไม่จบแอบลักลอบโจมตีอีกแล้วนิสัยโจรไม่มีสัจจะถือว่าเรื่องใหญ่นะเนี่ยสถานการณ์แทนที่มันน่าจะเบาลงหรือว่าอย่างน้อยที่สุด มันก็ควรจะมีการพูดคุยกันได้มันชัดเจนถูกไหมครับ แต่นี่อะไรกันครับ มันปะทะกันอีกแล้ว ที่ภูมิเสือเนี่ยก็ว่านักแล้วนะ นี่ขนาดหน่วยงานภาคสนามของไทย อย่างกองทัพภาคที่หนึ่งและสองรวมถึงทหารเรือในจันทบุรีกับตราดเขาก็คุยกับฝั่งกัมพูชาไปแล้วนะ ก็ยังเกิดเรื่องจนได้ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเรื่องมันไม่จบไม่สิ้นนะคะ เห็นว่าทางกัมพูชาเขายังคงต้องการที่จะยึดพื้นที่ตรงนั้นไปจนกว่าจะถึงวันจันทร์หน้า ที่เขานัดคุยเรื่องการถอนกำลังพลออกนะคะ
นั่นแหละครับนี่แหละคือความตลบตะแลงของเขาไงครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเขาก็จะพูดอย่างทำอย่างตลอดเขาบอกว่าเขาต้องการสันติภาพบ้างอะไรบ้างแต่การกระทำของเขามันสวนทางกันลิบลับเลยครับเห็นเห็นกันอยู่ว่าเขาต้องการบุกรุกพื้นที่ของเราหน้าที่ของเราก็คือต้องทำให้คนทั่วโลกเขารู้เรื่องนี้ไงครับมันปะทะกันเนี่ยมันต้องมีหลักฐานนะครับเราต้องเตรียมพร้อมเหมือนเวลาเราขับรถชนกันนั่นแหละครับต้องมีหลักฐานมีกล้องวงจรปิดเพื่อแสดงให้เห็นว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันทำอะไรไว้บ้างแล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้ รัฐบาลเองก็ต้องออกมาพูดครับพูดให้มันบ่อยๆนี่ไม่ใช่เนี่ยมานั่งรอประชุมกันนะครับเรื่องแบบนี้มันรอไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าแม้แต่คืนนี้ที่เราได้ยินเสียงยิง แล้วยังไม่มีรายงานคนเจ็บเนี่ย ก็ถือว่าเขาละเมิดข้อตกลงแล้วใช่ไหมคะ
ละเมิดครับคุณผู้ชมต่อให้ไม่มีคนเจ็บสักคนเดียวมันก็คือการละเมิดอยู่ดีครับถ้ามันโจมตีเข้ามามันก็ถือว่าละเมิดหมดเลยครับแต่ที่สำคัญคือต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนครับว่ายิงมาจากฝั่งไหนยังไงใครยิงไม่ใช่ปืนเราลั่นเองอันนี้ต้องเช็คให้แม่นครับพอเช็คได้ปุ๊บก็ต้องรีบพูดเลยครับไม่ใช่มานั่งรอประชุมแล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันค้างคาแบบนี้ประชาชนคนไทยตอนนี้ในโซเชียลมีเดียก็ตื่นกันหมดแล้วแต่รัฐบาลกลับไม่มีข้อมูลอะไรออกไว้เลยมันเหมือนกับว่าประชาชนต้องมานั่งฟังนักข่าวไปหาข้อมูลกันเองไปฟังคุณวาสนานาน่วมบ้างละหรือใครต่อใครบ้างละ
ดูเหมือนรัฐบาลจะยังไม่พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่คนกำลังตื่นตระหนกกันอยู่ตอนนี้หรือเปล่าคะ
ผมมองว่านะคือถ้ามองในแง่ดีรัฐบาลอาจจะต้องการหลักฐานที่แน่ชัดอันนี้ก็ใจได้แต่คุณผู้ชมครับวิธีการมันไม่จำเป็นต้องรอหลักฐานแบบแน่นเป๊ะคือถ้าเราเช็คได้ว่าเสียงปืนมันมาจากฝั่งนู้นจริงๆไม่ใช่ปืนเราลั่นเองเนี่ยก็พูดออกไปได้เลยครับแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยนำหลักฐานมาแถลงซ้ำอีกทีก็ได้ขอแค่ทหารในพื้นที่เนี่ยเขามีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนก็พอแล้วครับแต่ปัญหาของรัฐบาลเราคืออะไรครับคือพูดช้าและก็ไม่ค่อยยอมพูดไงครับมันก็เลยทำให้ไอ้ฝ่ายตรงข้ามอย่างกัมพูชาเนี่ยเขาก็ตีขลุมไปได้ตลอดครับดูมันเราจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปซะเองเราต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
แต่ถ้าให้ทหารเป็นคนแถลงล่ะคะ ได้ไหมคะ ในช่วงเวลานี้
ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมทหารให้พูดจนตายก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะอะไรครับเพราะเป้าหมายของเราไม่ได้ต้องการให้คนไทยฟังอย่างเดียวคนไทยเราเนี่ยพอรู้เรื่องอยู่แล้วจากการติดตามข้อมูลแต่เราต้องการให้ประชาคมโลกหรือนานาชาติเนี่ยเขารับรู้ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตรเป็นประเทศที่ไม่ฝักใฝ่สันติภาพเพื่อที่เราจะได้มีข้อต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศได้มากขึ้นแม้จะไม่มีผลบังคับในทันทีทันใดนะครับแต่เราสามารถทำให้ประเทศต่างๆเขายืนอยู่ข้างเราได้มากขึ้นยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี
แสดงว่า ทหารรับผิดชอบแค่แนวหน้าก็จริง แต่คนที่จะต้องสื่อสารกับประชาคมโลกจริง ๆ คือรัฐบาลใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ก็ควรจะต้องตื่นมาแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วว่าเราถูกรอบโจมตีจากกัมพูชาก่อน
ถูกต้องเลยครับคุณผู้ชม เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการแต่งตั้งใครเป็นพิเศษ ผู้ที่จะเป็นปากเสียงของประเทศทั่วโลกที่จะเป็นข่าวได้เนี่ยก็ต้องเป็นผู้นำประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือประธานาธิบดี หรือไม่ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ กรณีเราก็อาจจะแต่งตั้งใครเป็นกรณีพิเศษสักคนก็ได้นะ แต่ต้องเป็นฝ่ายการเมืองครับ อันนี้คือหลักสากลที่เขากระตังกันทั่วโลกครับ แต่บ้านเรานี่สิครับชอบให้ข้าราชการประจำเขามาอธิบาย มันก็เลยไม่ค่อยดัง เสียงมันก็ไม่ค่อยออกไปไหนไงครับ
และใครที่ควรจะพูดตอนนี้ล่ะคะ หรือว่าจะต้องรอรัฐมนตรีต่างประเทศพรุ่งนี้เช้า
จะเป็นใครก็ได้ที่ฝ่ายการเมืองแต่งตั้งมา หรือท่านรัฐมนตรีต่างประเทศจะพูดพรุ่งนี้ช้างก็ได้ครับ แต่ต้องพูดครับ ถ้าไม่พูดเราเสียเปรียบแน่นอนครับ มันควรจะเป็นต้องพูดในช่วงที่เกิดเหตุแบบนี้เลยไหมครับ อันนี้ผมถามด้วยความอยากรู้เลยนะ สังคมตอนนี้คนไทยกำลังติดตามข่าวนี้กันเยอะมาก และเขาก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือถ้าฝ่ายการเมืองที่ไวนะครับ มีอะไรเขาต้องพูดอยู่เสมอครับ อาจจะช้าไปสักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วครับ ไม่ใช่เป็นวันๆแบบนี้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะต้องเช็คว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะข้อมูลที่จะออกไปอย่างเป็นทางการเนี่ย มันต้องค่อนข้างแม่นยำ แต่การแม่นยำมันก็ไม่ได้อยากเย็นอะไรเลยครับ คือเช็คว่ามันอยู่ในฝั่งไทยไหม ไม่ใช่เสียงปืนเราลั่นใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็เป็นฝั่งนู้นแหละครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตามดูรายละเอียดกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่ต้องพูดนำไว้ก่อนครับ เพื่อไม่ให้ไอ้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาตีขลุม ตีเนียนทำทีคนทั้งโลกมันนึกว่ากัมพูชาโดนรังแกไงครับ ผมว่านี่คือการพูดที่หวังดีนะ ไม่ได้โจมตีรัฐบาล แต่พูดเพื่อให้เขาไม่ตีขลุม เพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบ ยังไงก็ต้องพูดก่อน เพราะชาวบ้านเขาก็ได้ยินกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ยังไม่มีใครออกมาพูดเลยนะคะ ฉันพยายามติดตามทุกเพจข่าวอยู่ก็ยังไม่เจอเลยค่ะ แต่มีนิดนึงนะคะ มีข่าวปลอมจากฝั่งกัมพูชา ปล่อยมาเมื่อช่วงค่ำนี้เองค่ะ หลังจากที่ทางไทยเราบอกว่า มีการล้อมรัดลวดหนามที่ปราสาทตาเหมือนทม ทางสื่อกัมพูชา เขาก็ประโคมข่าวเหมือนกันเลยค่ะ มีเพจของเรารายงานมาว่าสื่อกัมพูชา โดยประชาสัมพันธ์รัฐบาลกัมพูชานะคะ บอกว่า สื่อไทยโพสต์ข่าวปลอม ขณะที่กองทัพเขมรสามารถควบคุมปราสาทตาเมือนทมได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นโปรดเนี่ยเข้าใจผิด หยุดเผยแพร่และใช้ข้อมูล คือเขาจะบอกว่าเขาต่างหากที่เป็นคนยึดได้
เห็นไหมครับ นี่แหละคือความหน้าด้านของเขาไงครับ ชอบอ้างนู่นอ้างนี่ให้ตัวเองดูดีตลอด แล้วเมื่อกี้ที่ปราสาทตาควาย ทีมงานคุณบุ๋มปนัดดาเขาก็ยืนยันชัดเจนเลยครับว่ามีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นเมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งเสียงเหมือนระเบิดอีกหนึ่งลูกเลยนะครับ ล่าสุดตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ สื่ออย่างพวกเราก็คงทำไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับ นอกจากรายงานข้อเท็จจริง ชาวบ้านที่ได้ยินก็เป็นแหล่งข่าวสำคัญ และก็อดีตทหารที่มาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเสธหนงเนี่ยก็ช่วยยืนยันอีกเสียง ย้ำนะครับว่าที่ภูมะเขือคือเรื่องจริง แต่ยังไม่มีคนเจ็บแค่เห็นรถพยาบาล ส่วนที่ช่วงอันมาก็มีเสียงปะทะ ล่าสุดทุกคนกำลังเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาแถลงชี้แจงครับ ขนาดคุณไพรวันวรรณบุตรเนี่ยยังถึงขนาดโพสต์เลยนะครับว่ารัฐบาลตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วน ถ้าไม่แถลงเอากุญแจทำเนียบมาดิฉันจะไปแถลงเอง เห็นไหมครับ มันต้องอย่างนี้ครับ คุณจิรายุท่านกุลศกท่านได้เช็คข้อมูลหรือยังครับ
ไม่ต้องมาอารมณ์เสียกับทีมงานข้างนอกที่เสียงดังเข้าไปในสตูดิโอเลยครับ โทรไปเรื่อยๆ ถามท่านโฆษกสิครับ ว่าท่านได้ข้อมูลอะไรบ้าง ถ้าท่านยังไม่ได้ก็บอกออกมาเลยครับ ว่าห้าทุ่มท่านยังไม่ได้ประกาศอะไรเลย คนแสนกว่าคนที่ดูรายการเราตอนนี้เนี่ยเขาก็จะได้แคปไปบอกคนทั้งประเทศได้ว่าห้าทุ่มสามสิบสี่นาทีชาวบ้านได้ยิน ทหารสังกัดอื่นแจ้งเข้ามา แม้กระทั่งคนทำงานอย่างทีมงานคุณบุ๋มเขาก็ได้ยิน รัฐบาลยังรอข้อมูลอยู่อีกแล้วครับท่านโฆษกครับ
จริง ๆ แล้วมีเสียงโฆษกรัฐบาลตอนช่วงเช้านะคะ ที่แถลงว่า เจ็ด จังหวัดนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืน ยี่สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา รัฐบาลได้รับรายงานนะครับ ว่ายังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในพื้นที่หลายจุดด้วยกันนะครับ เหตุผลที่ต้องรอตั้งแต่ ยี่สิบสี่นาฬิกาจนกระทั่งถึง สิบ โมงวันนี้ เนื่องจากหน้าพื้นที่นะครับ ทั้งกองทัพภาคที่ หนึ่ง และภาคที่ สอง รวมถึงทหารเรือในจันทบุรีและตราด เขาก็คุยกับฝั่งกัมพูชาไปแล้วนะคะ ก็ยังเกิดเรื่องจนได้ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับสรุปแล้วนะครับ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกของเราเนี่ยเขาก็โพสต์แล้วนะครับ มีข้อความขึ้นมาว่า ศูนย์สบทกไทยให้ความสำคัญกับอธิปไตย บูรณากรรมภาพแห่งดินแดน ผลประโยชน์ของชาติ และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ นี่คือคำพูดของโฆษกสบทกด้านการต่างประเทศครับ คุณมารตีณลิตาอันตาโม แต่ประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นคือมันไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันเลยเนี่ยครับมันโพสต์มาเมื่อเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเอง
มีผู้สื่อข่าวบอกว่าทัวร์ไปลงโพสต์ของไทยคู่ฟ้าจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความที่คนเข้าไปถามที่ไทยคู่ฟ้า บอกว่ามีการประทะกันอีกแล้ว จะแถลงเมื่อไหร่ จะรายงานสถานการณ์เมื่อไหร่ จะแจ้งเตือนเมื่อไหร่ ช่องอันม้าตามเมือนปะทะแล้ว แถลงหรือยัง มันยิงอีกแล้ว ทำงานหน่อย ช้าหรือเล่นทำไมประชาชนขยับก่อนพวกท่านทุกที พวกท่านควรต้องรู้เร็วกว่าพวกเราไม่ใช่เหรอคะ นี่แค่บางส่วนนะคะ บางส่วนบอกตอบโต้หรือประนามมั่งเถอะ มันบุกอีกแล้ว ลุกจากที่นอนเว้ยเขาเขียนแบบนี้เลยนะคะ จะแถลงวันนี้หรือรอประชุมก่อน
เข้าใจว่าหลักการเขาต้องประชุมก่อนจริงครับ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าข้างเขานะครับ แต่ประชุมแล้วมันก็ควรจะรีบออกมาบอกเลยไหมครับ นี่ขณะคุณหมออ้ำอิรวรรณที่อยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังต้องระบายเลยครับ หมออ้ำยังโพสต์เลยว่าไปไหนทำไมไม่ตอบ แสดงว่าหมออ้ำก็อดอดทนไม่ไหวเหมือนกันไงครับ เมื่อคืนก็หนักหน่วงกว่านี้แล้ว วันนี้ดันแถลงอีกว่าจะทุกชั่วโมงถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ล่าสุดมีแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่สี่ทุ่มต้องก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่ชัดเจนออกมาเลย
นี่แหละค่ะ สถานการณ์ที่เราทุกคนอยากได้ยินคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลนะคะ
ครับคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้มันช้าไม่ได้ครับ การที่รัฐบาลออกมาพูดช้า มันทำให้ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีช่องว่างที่จะสร้างเรื่อง บิดเบือนความจริงทำให้ประเทศไทยเราเสียเปรียบในสายตาชาวโลก นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะตามแนวชายแดน แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติ เราจะปล่อยให้ใครมาหยามเกียรติย่ำยีประเทศเราได้อย่างสบายๆ โดยที่เราไม่แสดงท่าทีอะไรเลยไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนรอฟังอยู่ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะตอบโต้อย่างไรในสายตาโลกนี้
เพราะฉะนั้นครับรัฐบาลต้องตื่นตัวให้เร็วกว่านี้ ต้องกล้าที่จะออกมาพูดความจริง เราต้องทำให้โลกเห็นว่าใครคือผู้กระทำและใครคือผู้ถูกกระทำอย่างแท้จริง ไม่ใช่ปล่อยให้ไอ้กัมพูชาเนี่ยมันลอยหน้าลอยตา โฆษณาชวนเชื่อ สร้างเรื่องปลอมๆ เพื่อให้ตัวเองดูดีไปวันๆแบบนี้ไม่ได้ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ให้คิดหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน แม็กซ์ และแพรว สวัสดีค่ะ